สวัสดีนักเรียนนะคะวันนี้วิชาภาษาไทยเนาะ เราก็จะผันวรรณยุกต์เหมือนเดิม แต่ว่า จะไม่มีกออากาไม่เอกกาไม่โทก้าไม่ตีกล้าแล้วนะคะ จะเป็นการอ่าน จะมีแบบนี้มาให้นักเรียนเลย มีเป็นคำมาให้ พูดง่ายๆก็คือมันจะไม่เรียงลำดับวรรณยุกต์ มันจะเป็นเอก เป็นโท แล้วก็จะเป็นจัตวา อย่างนี้ ปกติต้องเป็นเอก โท ตรี ใช่ไหมคะ ปกติเนาะ แต่อันนี้ก็คือจะไม่เรียง ก็คือ มันจะปนกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้อง ผันเองเนาะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงนี้เดี๋ยวผัน เราจะผันไปพร้อมกันก่อนเนาะ ฝึกผันไปก่อนนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบ อักษรกลาง อักษรกลาง ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่งนะคะ 9 ตัวนี้เท่านั้นนะคะ ที่จะผันได้ทั้งหมด 4 รูป 5 เสียงนะคะ เหมือนเดิมเนาะ ทบทวนก็คือถ้าไม่มีรูปดออูดู ถ้าไม่มีวรรณยุกต์ อยู่ข้างบน ไม่มีอะไรเลยอยู่บนนี้นะ ก็จะเป็นเสียงสามัญ แต่ถ้าเป็น ไม้จัตวา เสียงก็จะเป็นจัตวานะคะ คงจำได้แล้วแหละ ทีนี้เราจะลอง ผันวรรณยุกต์แบบไม่เรียงลำดับนะคะ ทีนี้ บรรทัดแรก ผันตามครูปูก่อนแล้วกันเนาะ จออาจา จาไม้เอกจ่า จออาจา จาไม้โทจ้า จออาจา จาไม้จัตวาจ๋า บออาบา บาไม้เอกป่า ได้ไหมเอ่ย บออาบา บาไม้โทบ้า ปออาปา ปาไม้เอกป่า ปออาปา ปาไม้โทป้า ปออาปา ปาไม้จัตวาป๋า ทีนี้ สมมุติว่าใครยังไม่แม่นแบบนี้นะคะ นักเรียนอาจจะท่อง เรียงไปเลยก็ได้ จออา สมมติ นักเรียนอาจจะท่องอันนี้มาก่อน จออาจา จาไม้เอกจ๋า จาไม้โทจ้า จาไม้ตรีจ้า จาไม้จัตวาจ๋า อันนี้นักเรียนถึงจะมาสะกดอีกหนึ่งรอบว่า จออาจาไม้จัตวาจ๋า แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้า อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆนะ ผันแบบนี้ก่อน จออาจา จาไม้เอกจ๋า จาไม้โทจ้า จาไม้ตรีจ้า จาไม้จัตวาจ๋า แบบนี้นะคะ แล้วนักเรียนค่อยมาอ่านอันนี้อีกหนึ่งรอบ สมมุติไม่ได้เลยนะ สมมุตินักเรียน อันนี้ได้แล้ว อันนี้ได้แล้ว แต่อันนี้ไม่ได้นะคะ นักเรียนก็เริ่มต้นผันตั้งแต่แรกเลย จออาจา จาไม้เอกจ๋า จาไม้โทจ้า จาไม้ตรีจ้า จาไม้จัตวาจ๋า แล้วก็มาอ่านอันนี้ จาไม้จัตวาจ๋า แล้วถึงเริ่มตัวใหม่ บออาบา บาไม้เอกบา บาไม้โทบ้า แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะอ่าน ถ้าเราผัน อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้จริงๆนะ แต่ว่าวันนี้เราจะผันไปเลยนะคะ นักเรียนก็ อ่านตาม อ่านไปพร้อมกับครูก็ได้ อ่านตามครูก็ได้นะคะ ทีนี้ตั้งแต่แรกเลยเนาะ พร้อมนะ พร้อมกันก็ได้ อ่านตามก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะไปช้าๆเนาะ จออาจา จาไม้เอกจ๋า จออาจา จาไม้โทจ้า จออาจา จาไม้จัตวาจ๋า อย่าลืมนะ สะกด ตัวนี้ก่อนแล้วค่อยเติมวรรณยุกต์ลงไป บออาบา บาไม้เอกบา บออาบา บาไม้โทบ้า ปออาปา ปาไม้เอกป่า ปออาปา ปาไม้โทป้า ปออาปา ปาไม้จัตวาป๋า ออาอา อาไม้โทอ้า กออูกู กูไม้โทกู้ ตออูตู ตูไม้โทตู้ บออูบู บูไม้ตรีบู ปออูปู ปูไม้เอกปู่ ออูอู อูไม้เอกอู่ ออูอู อูไม้โทอู้ จออูจู จูไม้เอกจู่ กออีกี กีไม้เอกกี่ จออีจี จีไม้เอกจี้อ่านผิดละขอโทษนะคะ อีกรอบหนึ่ง จออีจี จีไม้โทจี้ ตออีตี ตีไม้เอกตี ตออีตี ตีไม้จัตวาตี ปออีปี ปีไม้เอกปี ออีอี อีไม้โทอี้ บออีบี บีไม้โทบี้ บออีบี บีไม้เอกบี เดี๋ยวฝึกอ่านบ่อยๆ ฝึกผันบ่อยๆนะคะ ถ้าอ่านแบบนี้ยังไม่ได้ นักเรียนก็ต้อง มาผันแบบนี้ก่อนทีละตัวแบบนี้ ให้คล่องก่อนนะคะแล้วถึงมาแบบนี้ก็ได้เนาะ ต่อไปค่ะ พร้อมกันเนาะ กอเอเก เกไม้ตรีเก กอเอเก เกไม้จัตวาเก บอเอเบ เบไม้ตรีเบ ปอเอเป เปไม้โทเป้ ตอแอแต แตไม้เอกแต่ ดอแอแด แดไม้โทแด้ กอแอแก แกไม้โทแก้ บอแอแบ แบไม้โทแบ้ กอไอไก ไกไม้เอกไก่ ดอไอได ไดไม้โทได้ อ่านได้หรืออ่านได้ก็ได้นะคะ อไอไอ ไอไม้โทไอ ตอไอไต ไตไม้เอกไต บอไอใบ ใบไม้โทใบ ตอไอไต ไตไม้โทไต้ อโอโอ โอไม้เอกโอ ปอโอโป โปไม้ตรีโป กอโอโก โกไม้โทโก้ ตอโอโต โตไม้โทโต้ อโอโอ โอไม้โทโอ จอโอโจ โจไม้โทโจ้ นะคะ ทีนี้หน้าสุดท้ายนะคะ สระมีออ่างตัวเดียวก็คือสระอเนาะ กออกกอไม้เอกกอ จออจอ จอไม้ตรีจอ ตออตอ ตอไม้โทต้อ อออ อไม้จัตวาออ สองตัวนี้คือสระเออเนาะ กอเออเกอ เกอไม้โทเกอ อเออเออ เออไม้จัตวาเอ๋อ อเออเออ เออไม้เอกเออ ตอเออเตอ เตอไม้เอกเตอ ตอเอียเตีย เตียไม้เอกเตี่ย ตอเอียเตีย เตียไม้โทเตี้ย บอเอียเบีย เบียไม้โทเบี้ย ตออัวตัว ตัวไม้จัตวาตั๋ว ออัวอัว อัวไม้ตรีอัว จออัวจัว จัวไม้เอกจั่ว บอเอือเบือ เบือไม้เอกเบื่อ กอเอือเกือ เกือไม้โทเกื้อ ดอเอือ สระเอือเนาะ ดอเอือเดือ เดือไม้จัตวาเดือ อเอือเอือ เอือไม้โทเอื้อ ตออำตำ ตำไม้เอกต่ำ จออำจำ จำไม้โทจ้ำ ปออำปำ ปำไม้จัตวาป๋ำ จอเอาเจา เจาไม้โทเจ้า ปอเอาเปา เปาไม้จัตวาเป๋า ตอเอาเตา เตาไม้เอกเต่า จบไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่ทันหรือว่ายังไม่คล่องนะคะ อย่าลืมไปฝึกอ่านฝึกผันวรรณยุกต์นะคะทีนี้เราไปทำใบงานกันเลยค่ะ